สวัสดีครับอยู่กับผมนาฟาน เอ็กซ์ ดี นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตใหม่นะครับ ในในวันถัดไปนะ โอเคนะครับนี่ผลพระห้าเริ่มกันเลย โอเคนะครับข่าวแรกนะครับก็คือเราจะมันน่าจะมีผลพระตื่นมานะ ผลพระตื่นนะ น่าจะโกงน่าดูนะแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ skill นะครับ ประมาณน่าจะมันเร็วขึ้นนะ ผมไม่มีภาพให้ดูนะ กลัว มันจะเร็วขึ้นนะ skill อันนี้ เดี๋ยวผมก็ได้ไปฟาร์ม mastery อยู่นะครับ เพราะว่ายังก็ต้องทำให้มันได้หมด โอเคนะครับ อย่างที่สองนะ เขาอัปเดตเอเนี่ย Electro Claw มาแน่นอนนะ Electro Claw ทุกคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะเป็น Dragon Claw วี สอง แต่มันมีแบบของปลอมด้วยครับ ระวังก็ด้วยล่ะ ของปลอมนะระวังนะ โอเค แล้วต่อไป จะเป็นพวกผลพิษหรือผลเมโลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมเตรียมตังค์เตรียมเบลีซื้อนะครับ หรือว่าเตรียม Robux ให้พร้อมนะ ผลใหม่มาประมาณเก้าผลนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ช่วงนี้จะลงคลิปน้อยหน่อยนะครับ บาย เอ็กซ์ ดี